ลุงชาลี Channel
อ่ะ พ่อไอ้ เว้าเรื่องสมัยเป็นบ่าว ให้ให้ให้ฟังไงเรื่องเรื่องเรื่องพ่อเรียนมวยนะ
เอารัดสมัย เอารัด เออ
อ่ะเริ่มต้นจากตอนอายุเท่าใด
อายุสิบห้าปี
อ่าปีวัยรุ่น
วัยรุ่นแล้วความแห้งความ
อ่าวัยรุ่น
สิบห้าปี
ครับ
เออขาวเลยพอตะกี้บ่ขาวจังสิได้
บ่
บ่ขาว
คนขาวสูงอยู่บ่
ขาวจนไกลไกลตอดสูง
ขาวจนไก่ตอด
เออ
ไก่บ่แม่นข้าวสาร
ขาวอีหลีนั่นแหละบ่มันมันบ่เด่นนะ
เออเออ
ขาวขาวคือนะเออ
รอรอสูง
แต่จังหน้าตาก็จังเป็นแล้วบ่จักแต่บ่ได้ถ่ายรูปไว้
เออเห็นอยู่รูปหนุ่มๆ
เออโอ้ยมันเข้าโรงเรียนแล้วหั่น
อ่ะ บ่
เออ
สิบห้าปีสาวหลายบ่
แต่ แต่กี้บ่ทันจักเรียนสาวดอกสิบสี่
อ่า
สิบห้าปีบ่ทันจักไงดอก
อืม
มีแต่ม่วน
บัดนี้คิดคิดจั่งใดคืออยากไปเรียนมวย
สมัยตะกี้มันนักมวยมันหลาย
อืม
จัดงานมันได้กันมีจังไปโศกกัน
ซกเอาเงินมันซะ
โศกเอาเงินกัน
มวยภูธรมวยวัดนี่บ่
เออมวยเขาเอิ้นมวยวัดนี่ล่ะ
อ๋อพ่อก็ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปห้วยหมากห้วยไผ่ไปวัดว่าแต่เขาจัดมวย
มักมันซะ
เป็นบ่าวน้อยๆ เออมาเอาพวกพวกม่วงหั่นล่ะวะ
เออเออ
ปานก็ทายาทก็เป็นนักมวยเบิดเด้บัดนี้
ไผเนี่ย
ปู่ก็เป็นเออปู่ปู่
ปู่รุ่นเท่านี่บ่
บ่ปู่ใหญ่นั่น
ปู่นะ
เออปู่น้านี่นักมวยใหญ่แล้วหั่น
เป็นนักมวย มวย
โอ้
เออโชคบ่มีไผ
อีหลีนี่บ่
แพ้จักคนแหละ
โอ้
วีซ่าก็มีเพิ่นก็เว้าเรื่องโชคให้ฟัง
พ่อผู้สอนให้ลูก
บ่กล้าสอน เราเฒ่าแล้วเราเฒ่าเราก็โชคได้อยู่
ย้านลูกเจ็บ
บ่สอนให้พวกเขาได้ไหม
แต่ว่าเราเฒ่า มีแต่เราบอกเฮ็ดจังซั่นจังซั่นเท่านั้นล่ะ
บ่รู้เด้ เออ
เออ ต่อมาก็พี่ใหญ่สวนนี่ได้ไปไปเรื่อยใหม่บันเฮว
ๆลุงสวน
เออเราเป็นพี่ใหญ่
อืม
ตะกี้ว่าท่านเอาผสมดอกไปเรียนไปเรียนชกมวยอยู่พุ่นบัด
อยู่บ้านเหี่ยว
เออ หลงชื่อเราหมอมวยหัดให้ หลงชื่อ
โอ้อาอาจารย์ของลุงสวนอีกเทื่อหนึ่ง
เออนะอาจารย์ของเพิ่นนี่
อ่า
หลงชื่อแล้วแล้วมันชื่อว่าจะชื่อมวยเราเราชกเก่งอีเลย
ๆอืม
คนโบราณจังกี้มันชกคันมันชกชกเก่งในดีเลย
เราเคยชกบนเวทีบ่
พ่อแม่บ่ให้ชกนะ
บ่แม่นเนาะไอ้ อาจารย์ของลุงสวนน่ะเราเคยชกบนเวทีบ่
เคยแล้วตะกี้เคย
อ๋อเออๆชกเก่ง
เออ ชกเก่ง
อ่า
ร้อยห้าสิบบาทค่าเฮียน เงินร้อยห้าสิบบาทให้งัวตัวหนึ่งหมดเลย
อ๋อครับ ค่าครู
ค่าคู่
ว่าละหมื่นห้า
เออ
ลุงสวนเลยไปเรียนนำ
เออไปเรื่อยใหม่แล้วก็เงินเรื่อยใหม่แล้วจ้าง
อืม
อยากเป็น
อืม
อยากเป็นหมอมวย
แต่ว่าตอนนั้นพ่อบ่ได้ไปนำเพิ่นบ่
บ่บ่บ่ได้ไป
อ่าๆๆ
ก็พอดีเพิ่นไปไปเรียนมวยมาแล้วไปเรื่อยใหม่มาแล้วก็มาที่บ้าน
อืมเรียนเรียนเรียนโดนบ่
มาบ้าน เรียนที่สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อ
เออไปเรื่อยใหม่สิบห้ามื้อ
เออเรียนใหม่นำเรียนมวยนำ
เรื่อยใหม่นำเออ
อืม
ว่างแล้วก็ซอยกัน
อ๋อซ้อม
สอบเราก็เรื่อยใหม่คือกันพ่อใหญ่นั่นก็
อ๋อ
แต่ว่าเรา ตอนที่เรียนแล้วก็ต้องสอนสอนเว้าซะก่อน
พื้นฐาน
เออพื้นฐานนี่เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เออ
อ่า สอนทฤษฎีเออสอนสอนทฤษฎี
เตะจังซั่นรับจังซั่นเฮ็ดจังซี่
อืม
ไปสิไปต่ำกันโลดบ่ได้ตายโลด
คือคือภายในสิบห้ามื้อนี่สอนทฤษฎีก่อน
เออ
อ่าจังสอนปฏิบัติ
เออเขาซัดมาให้รับจังซั่นเองมาสิตีสนเมี่ยงสนหรือศอกหรือหยังนี่
อ่าอ่าอ่าตามตำรา
บอกวิธีก่อนเออ
ครับ
พอมาไปเฮามาโซกกันโลดบ่แม่นเด้
เออ
โซแล้วก็บาดเอาลองเขาสิบอกว่าลองเอาลองเบิ่ง
อ๋อ
แต่อดเจ็บเลย
อ่าอ่าอ่า
เออตะคู่ก็เฮ็ดค่อยๆโลดล่ะ
อ่า
ตัดเตะจังซั่นเตะจังซี่เฮ็ดจังซั่นรับจังซั่นเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ เออสวมเข้ามาเข่าตีเข่า
อ่า
ศอก
อ่า
ศอกหน้าศอกหลังส่วน ปัดนั่นน่ะเบิดครูสอน
ภายในสิบห้ามื้อนี่
ไปได้สิบห้ามื้อก็เฮ็ด
อืม
พอดีซ้อมแล้วสิบห้ามื้อ เจ้าก็สู้กับครูที่เจ้าที่แล้วเฮียนนำกันนั่น
อ๋อครูจับครูซ้อม
โซกให้เพิ่นเบิ่ง เออโซกให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
อ่าจับครูซ้อม
เอากัน หลายเติบนะแต่ว่าอย่าอย่าไปเฮ็ดมันมันถึกสิตายเลย
เอาจริงเลย เออเออเออ
ก็ซ้อมกันต่ำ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 หน้าบวมหมด
<laughs> ทดสอบ
คู่เดียวตัวคู่เดียวกันตีกันบัด
เอา แล้วเราเป็นผู้เดียวบ่
เป็นพ่อใหญ่แหวง
ตัวลุงสวนน่ะเราเป็นผู้เดียวบ่
แหวง อ้ายเราก็เป็นเหมือนกันนะแหวงเนี่ยลูก
เป็นสองคนแต่พอเลือกเรียนกับ
ลูก ลูกเอื้อยลูกไม่ใช่เนี่ยเออลูกไอ้เอื้อมลูกน้องไปด้วยใหม่
พอลุงสวน
อ่ะหลังจากนั้นลุงสวนกลับมาแล้วจังได
เออ ก็มากับ ก็มาบอกหมู่พวกในบ้านที่บ้านเป็นบ่าวนำกันเป็นบ่าวเป็นบ่าวหน่อยบ่าวใหญ่ที่บ้าน
อืม ตอนตอนนั้นพอสิบห้าเนาะ
เออพอได้สิบห้า ก็คำเมกเขาจักคำเมกบ่ข้างวัดนั่นเคยเห็นบ่
บ้านคำเม็กบ่
บอกแล้วมันสร้างคำเมก
อ๋อสร้างบ่อน้ำ
เคยเห็นบ่เออบ่น้ำ
อ่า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 
คนสิมาร่วมกันอยู่หั่นเบิดยามมื้อเช้ามื้อแลงอาบน้ำเออมัน
มันเป็นเดินทราย
มันยังมีอยู่บ่ตอนนี้พ่อ
บ่มี ฮะ
มันยังมีอยู่บ่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ยังมีบ่
บ่เขาหลุดสิเบิด
โอ้โห
เขาเขาไปตามหาบ่
อัน น้ำมันสิออกเองมันนะ
เป็นทุ่งนาบ่เดี๋ยวนี้
ตรงหน้าพ่อใหญ่เทียม
บ่
บ้านใต้วัดน่ะมันเป็นหาดทราย
เออเป็นหาดทราย
โอ้ยคนไปเล่นอย่างน่ะผู้บ่าวตกมวยยังก็ตามไปเล่นเนี่ยมันเป็นหาดทราย
เออเออ
เขาไปเก็บไม้เก็บหยังออก
คือจังหาดทรายท่าเสียวเฮาตะกี้แม่นบ่
เออหาดทรายงามเลย
หาดม้าเออเออ
ล่มลงบ่เก็บ ไปเก็บไปหยังออกผู้บ่าวนักมวย
อืม เออวัยรุ่น
ไปหลุด
เออ
ไปหยอกกันไปตีกันอยู่หั่น
ไป ซ้อมมวยกัน
ต่อมวยกัน
เออ
ใครอยากเรียนก็ไปเรียนว่าซั่นพ่อก็เลยเรียนก็แต่ผมมาช่วงนั้นอดเจ็บบ่ได้
อ๋อลุงลุงสอนนี่เอ้ยลุงสวนนี่ฮ้อนวีซ่า
เออ
เรียนมาเพิ่นก็หาลูกศิษย์
หัดเดี๋ยว
เออ
อ๋อ
หัด
เออ
พ่อก็เลยขัดสมาธิเข้าไปก็
พ่อก็เลยไปก็ไป
แต่กี่เราว่าไหนมาเป็นเอาผสมหรอก
เอาพ่อมา เออยังยังยังบ่ทันได้แต่งกัน
ยังเป็นบ่าวอยู่ พอ
อ่า
นั่นเป็น แต่ว่าเก็บในไรเออเก็บก็สิอดมาสั่นมาพอมัก
เออ
<laughs> โอ้ยใส่เอาบวมหมดแล้วเกือบตายแล้ว
เออ
เป็นพอได้เป็นแล้วพ่อมาก็เป็นพ่อมามันเป็นก็พออีกเลยมันอดเจ็บได้
เรียนเรียนจักมื้อล่ะเรียนหรือเรียนไปเรื่อยๆ
เรียนอยู่สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อคือกัน
เออ
โอ้
หัดแลน
อ๋อหัดซ้อมแล่น
หัดแลนหัดหัดยก
เบื้องต้นก็ฮัดยังไง
ยก
อ่า
ยกอัน
ดึงคอดึงคอ
ยกคอเลย
อ่า
แขนมันต้นยกขึ้น
<laughs>
วิ่งกระสอบปานนี้ยกกระสอบ
อ๋อซกกระสอบ
เตะเออ เอาเบิดคู่อย่างแล้วที่เพิ่นบอก
แล่นนำบ่
แล่นยามมื้อเช้า
แล่น
จักมื้อซ้อมแนวนี้จักมื้อ
สิบห้ามื้อยังว่า
สิบห้ามื้อยังวะครับ
บ่หมายถึงว่าซ้อมขั้นแรกแล่นออกวอร์มจักมื้อ
แล่นพ่อแม่บ่เห็นได้นี่
อ่าอ่า
บ่ได้เว้าให้เพิ่นฟังเลย
ร้อยไปร้อยไปเฮียน
เขาแต่เพิ่นบ่เห็นเลย
เออ
ก็ถือว่า หน้าบวมมาก็ยังปิดแล้วก็แล้วว่าทำใหม่ทำต่อ
คือตอนนั้นอยากเป็นนักมวย
อยากเป็นนักมวยแห้ง
อ่าอ่า
โจกเราพอเรียนจบแล้ววัน
เออ
ก็สิไปแล้ววันเศร้าเจ็บก็สิไปพุ่นมาไปไพ่พุ่น
ไปยัง
เอาสิไปส่งกันติ
โอ้เหรอ
สวนก็สิไปวันนี้
<laughs>
แม่บ่ไปส่ง ผู้นี้ผู้ไปบอกว่าโอ้เขาสิไปส่งตัวตะเวนอยู่นี่ล่ะตะเวนทำเนี่ยไป
อ๋อ
ไปมวย
สิไปเปรียบมวย
ไปแปลกมวยแม่ได้ยินบาดนี่
ย่างบ่เออ
แม่ยาแม่เขาอยู่สวนนี่ที่ของเราก็ยังหนุ่มๆเนี่ยอยู่ แล้วก็ห้องโอ้โหขาขึ้น
อ๋อ
มันสิไปซกมวยไอ้ไปสั่นว้ายไปซกไปก็ไปแล้ว
เออชกมวยเลยเนาะ
ไปเขาซะดีว่าสั่นผมมา เออหลายคนอยู่ว่าสั่น
ห้องรัดกันบ่วันนี้
ห้องใส่กันที่ว่าแม่ได้ยินแล้วก็มึงสิไปซกว่ามึงเป็นหยังมึงเป็นบ้าบ่ว่าไปเถอะเดียว
เออ
ก็บ่ปากแล้ว
ความแตกก่อน
เออว่าสิไปซกยินแล้ว
<laughs> โอ้
ไปเบิ่งมาแล้วเบิ่งแล้วไปมวยมันขึ้นเวทีนั่น
อ๋อสิไปเปรียบ
จักแล้วจักเบิดบักนั่นส่งสั่นสั่นไปก่อน
อืมรู้จักเบิด
เออ ค่าตัวกับผู้แพงละกี่หกสิบบาท
โอ้เสียดายเนาะ
โอ้ยน้อยซ้ำนี่กูอยากดอกนั่งนี่
เสียดายเนาะ
เออ ตกมันตกเอาเงินซื่อๆนี่มัน
เออ
ตกโปะนั่น
เงินหกสิบบาทก็
โอ้ย
เติบหนึ่งอยู่เด้เนาะ
สรุปว่าบ่ได้ขึ้นเวทีเลยบัดนี้ติ
ซื้อกล้วยไปเป็นจูงแล้วเว้ย
สรุปก็เลย
บ่ได้คืนยังว่าแม่หายได้
ความแตกเลยพัง
พังแล้วเว้ยไปหัวย่างก็ไปส่งอีก
เลยบ่ได้ไป โอ้เหมือนมันยังมีอีก
แม่ เออมีอีกแม่ก็ห้ามอีก
มีร้อยไปอยู่บ่
คือบ่ลอยไป
ลอยไปคนบ่ให้ส่งก็บ่อยากฝืนเพิ่นนี่แหล้วหามตายมามันยากเด้
อ๋อ โอ้
ลวงพ่อลวงแม่
ลุงสวนก็เลยบ่ได้ไป
สวนก็บ่ได้ส่ง
โอ้อดเลย
อดอดเลยวัน
<laughs>
หลังจากนั้นมาแล้วสิบห้าสิบหกปีก็ไปขายของที่บ้าน ผมเวเดนูมาเอาไปขาย
อ่า ไปขายของ
เออไปขายเข็มขัด
อ้าวเริ่มเริ่ม
เข็มขัดทอง เส้นหนึ่งสิบห้าบาท ไปขายเส้นละห้าสิบหกสิบ
ไปเอามาแต่ไสก่อน
เอามาตะวันโกเซงอุบล ก็พากันไปย่างไปถึงเจ็ดสิแล้วอำนาจเจริญ
ย่างเอา
เออ
อุ้ย
ซื้ออยู่ซื้ออยู่อำนาจเลย
อ๋อ
เจ้าของ มีร้านเดียวโกเซง
อืม
ซื้อแล้วก็ตกแก่ก็ผ้ายาง ตัดขึ้นที่มุกดาหารตัดอยู่แหนไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ย่างขาย
ย่างขาย
นอนวัด
นอนวัดแถวภูพาน
อืม อืม
แตกเบิ้ลแล้วคอมมิวนิสต์ได้หลาย
บัดของเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใด
ของวัดเขาก็ลงมาเอาเอาเขาอยู่วัดถาเขา
อ๋อ
กินเขาวัดถาเขาอยู่
อา
สองมือสามมือเขาก็มา
ๆอืมก็มาแบ่งกันอีก
มาแบ่งกันไปขายต่อ
อืม
ขายไปจนหอดเวียงจันทร์จังหวัด
โอ้
หอดบรรทะกองนาง กองนางมันก็อยู่ตรงกับเวียงจันทร์
โอ้
วัดกองนางหนองคาย
หนองคาย ครับ
พอเรียก ขามไปขายแล้วก็มา ยามมื้อเช้ามาก็มากินข้าวบาตรน้ำเพิ่น
อืม
ต่อมามันพระหลายก็เลยไปซื้อมาเฮ็ดกินเองมันบ่ไหว
อืม
ของพักอยู่หั่น
คือคือเรื่องช่วงนี้ยังบ่ทันได้ ชกมวย
บ่บ่หันชกมวย
แบบตีกันอีหลีเออบ่
บ้านนี้มันเป็นที่ก็สิเขาอิจฉาเฮา เขาบ่จักว่าเฮาเป็นมวยหรอก
ใน อ่า
บักไผเด็ดนี่มันอิจฉา คือโตนี่เป็นเป็นรองเฒ่าแก่จังซี่นะเพราะว่าขายของดีกว่าหมู่มัน
อืมอืม พ่อใหญ่ไพลิตนี่เป็นเป็นน้องเฒ่าแก่บ่
เออเป็นเป็นไว้ง่ายเป็นเท่านั้นน่ะเป็น
น้องน้องเขย
เป็นพี่ใหญ่แล้ว
เออ
นั่นน่ะเป็นหัวหน้า
นั่นนี่เป็นหัวหน้า
เออ พี่
อ๋อ
พี่อันกับ
เป็นน้องเมีย
เป็นน้องเมีย
พ่อใหญ่ไพลิตนี่เป็นน้องเมีย
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
เท่านั้นเราบ่ว่าจังได๋หรอกเพิ่นอิจฉาที่เพิ่นขายของบ่ดีคือเฮา
อืม
พวกที่ไทยที่นนท์นี่ก็พอปานกลาง
อ่า
ที่เหลิมเหลิมนี่เก่งเหลิมนี่เก่งสู้เธอบ่ได้หรอก
อ่า พ่อนี่ขายเก่งกว่าหมู่บ่
ขายขายเก่งกว่าพวกนั้นแหล้วแต่ว่าสู้ที่เหลิมบ่ได้เหลิมยังเหนือกว่าไปอีก
เออเออ เออที่ อ๋อ
เหลิมเขาเคยไปขายนะ
เออ
เขาเก่งเขาตัวเก่ง
อ่า
ขายขายของมันมีแต่ตัว
เออเออ
เข็มขัดทองเส้นละสิบบาท
โอ้
ตัวว่าเข็มขัดเงิน
เออเออเออ
ไปเปลี่ยนมาหมดซอยทองคำก็ได้เขาเวียงจันทร์
ห่วย ไปต้มเขา
แต่ว่าพอซัวหลายแล้วส่งเขาบัด
ส่งเขาจั่งใด
เอาเปลี่ยนมาได้ก็ไปให้เขาที่
เออ
แทนที่เสียไว้ เอาเงินเศร้าบาทให้เขาแล้วก็แล้ว
ก็ดี ก็ดีตัวพ่อคิดได้พ่อบ่ได้ต้มตัวเขา
จักเด้มันบ่เขาอย่างเขาจะรวยตายเลยพุ่นแล้ว
คิดหมายถึงว่าพ่อคิดได้บ่บ่น่าตัวเขาก็เลยเอาไปคืนเขา
คืออยากดังแห้งนี่นะอยากว่าตัวเองนี่ขายของเก่ง
อืมอืมอืม
เฒ่าแก่ก็ฮักบานนี่
อืมอืม
อยากเอาใจเถ้าแก่
พอท่องขาดค่านี่ตะกี้มันก็บ่แพงมันท่องมันบาทนึงประมาณ
อืม
จักบาทนึง
จักร้อย
สี่ร้อยกันเออแต่ว่าเฮาสินค้าไป
สี่ร้อยบาทละสี่ร้อย
เก้าบาท
อืม
เอาไปเปลี่ยนอะไรเงินสี่ร้อย สี่ร้อยสี่ควายเป็นตัวเลย
อืมแม่น
อ่าเห็นบ่ล่ะ ไปคู่มือ
โอ้พ่อบ่เฮ็ดคือเขา
บ่
บัดนี้
เขาน่ะเขาอักไว้
เออเขาอักไว้
บัดสิมาพอจังอักไว้
อืมก็มีอักอยู่
มีอักอยู่เขาบอก
เออเออจั่งรู้
เขาเงินเก้าบาทเขาก็แล้ว
โอ
เข้าใจ้บ่
อ่าอ่าอ่า
คือเข็มขัดเขาซื้อสิบบาทแม่นบ่ล่ะเขาได้กำไรสิบบาทเพราะเขาก็เอาเลย
เออ อ่า อ่า
เฮานี่โง่เอง
<laughs> อ้าว
บ้าน ไปวัดนี้ พวกนี้ไปเมืองลาวบ่ ย่าน พ่อก็ไปโดนเขาจับอยู่ที่ลาวแก้ไขได้เขาก็ตายแล้ว
อืม
ไปเขาก็ว่าสิจับขา
อืม
ขาพ่อก็ตั้งใจสิ หัว ยิ้มใส่ สากปืนใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ทหาร
ทหาร
อืม
จับมัดศอกทั้งหลัง
อืม
เข็มขัดเขาก็ถือไป
อืม
เอาไปปลด
เขายึดของ
เออเขาเอิ้นปลดมันเอาเอิ้นท่านี่มาท่านี่ตำรวจ ไปแล้วเบาดีแล้วไป น้องแม่เราไปอยู่หัน ก็สิบ่ตายได้บ้าน
อืม อืมอืม
เขาว่าจะตายคักเลย
นั่น อืม
เขาเฮาก็ว่าเฮาบ่ฮู้ ว่าบ่ฮู้คำเดียว
อืม
เจ้ามาหยังนี่ผมบ่ฮู้ผมบ่เคยมาแต่มายามพี่น้อง
อืม อืม
ก็มีพี่น้องอีชื่อว่าไงชื่อว่านายสุริ ศรีมาไม้นามสกุล
เว้าแนวใดบ่
อืม
ขับรถแท็กซี่
ทหารลาวเว้าแนวใด
อืม
บอกเล่านั่นนี่นะ อยู่ตลาดเช้าเวียงจันทร์
อืม
เขาก็บอกว่ามันว่าเป็น อันเฒ่าแก่ลาว
อ้าว
เป็นเป็นนายร้อยอยู่หั่นสืบสวนน่ะ
อืม
ยานังสุยา ยานังขันทองเขาเอิ้น
อืม
ยานังเขาเอิ้นยานังขันนายร้อยเขาเอิ้นยานัง
ย่านั่ง
ยานังขันทองการอัน
เป็นเป็นเฒ่าแก่ของของไอ้
ของเฒ่าลิ
ของไอ้น้า
เออ
น้าพ่อ
เราก็เลยสอสอแล้วบ่ทันบอกตอนนั้น
อืมอืมอืม
สอแล้วบานก็เลย คือเฮาสิยืนยันว่าบ่ฮู้บ่ฮู้แนวลาวฮักชาติอยู่หั่นนะ
อืมอืม
เขาเมืองลาวมันเฮ็ดว่าคันยาไปหั่นมันสิเป็น เป็นคอมมิวนิสต์โลดนั่นสินะ
อ่าอ่าช่วงนั้นคอมมิวนิสต์
อืม
เขาก็สิมาฆ่าเขาจัง
เขาตราหน้าเป็นคอมมิวคอมมิวนิสต์เลย
เออเขาก็ว่าคอมมิวนิสต์โลด
ช่วงนั้นคอมมิวนิสต์สบาย
อืมก็เลยก็เลยรอด
ก็เลยรอดไปเราก็หัวแต่แต่ว่าเราบ่ทันบอกเลย
บ่บ่
บ่ตะกี้บ่มีโทรศัพท์หรอกเขาโทรไปได้อยู่ของตำรวจเนาะแม่นบ่ล่ะหมู่เฮาบ่มี มันก็เลย เลยลงมาตาราง ผู้หนึ่งว่ายิงถิ่มหรือ สิเอาไปเข้าคุกว่าซั่นว่า พ่อก็หัวอยู่ ก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่
ไผไผถูกจับนำแน่
เจ้าผู้เดียว
อ้าวจับพ่อผู้เดียว
อืม
<laughs>
ไปไปไผไปมันเด้อไปบ่ได้นำคนกันเลย
อ๋อ
บ่เคยไปจักเทื่อหรอกจักแต่ทางมาซั่นว่านั่นก็เลยผ่านพ้นไป เราก็เลย โทรเอาเอาว่าดีเอ่อว่าถ้าญาติมามันเขาย่างผ่าน ลาวฮักชาติว่าซั่น ถูกจับ อยู่ปดนั่นปดนี่ลีก็ม้างมาที่ชื่อว่าซั่นซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ขยายความลาวฮักฮักชาติเป็นหยังคือว่าเป็นลาวฮักชาติ
จักเขาหัวซั่น
จากกับแผ่นดินลาวประเทศลาว
เออ เออ
อ่า
มาก็มาให้ด้วยกัน
<laughs> หน้าร้าน
<laughs> กอดเออ คงบ่ได้พยายามไปจักเทื่อเนาะ
โชคดีเนาะหน้าอยู่หั้นเนาะ
เออ เออ โอ้ยหลานผมนี่เรา เขาบอกเขาไปว่าบ่ไปว่าฮู้จักบ่ได้เลยเขาว่าบ่ฮู้อ่านหนังสือลาวบ่ได้
อืมต้องปฏิเสธต้องปฏิเสธ
นี่คือเขา ปฏิเสธเลยบ่ฮู้
อ๋อ
ก็ย่างปฏิเสธแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังดอกคันย่างผ่านนั่นเขาจับโลดจังซี่นะ
โอ้มาหาพี่น้อง
เออมาหาพี่น้อง
แต่ว่าหลงทาง
เออเจ้ามาขายบ่บ่แล้วเอามาผมมาขายอยู่แต่ว่าผมมาหาพี่น้องซื้อวางสั่งซั่นจังซี่นะ
อืม
คันเอาไปขายผิดกฎหมายอีกบัด
แม่นแม่น
นะเอาต้องเอาต้องจักจักวิธีมัน
อ่า
ดีมากก็โอ้ยเอากันบักใหญ่เว้ย บ่แล่นรถได้มื้อนี้พามานอนงั้นยังนั่งกันท้องมัน เราก็ตะเวนอยู่นี่แล้วก็มา นอนแล้วก็หาข้าวหาน้ำให้กิน เว้าให้ฟังเบิดบัด จังซี่ พาไปเที่ยวแล้ว พ่อน่ะบ่เห็นมาว่าบ่เห็นพ่อไป โวยวายบ่ใหญ่ทุกฟังกัน
อืม
ก็เลยได้ข้ามไปบอกเขา
อ๋อมื้อมื้อต่อมาก็ข้ามกลับมา
ว่าพ่อพ่อ เออ
อ่าอ่า
ตะเวนอยู่เนี่ยข้ามไปบอกเขาว่าสินอนนำพ่อพี่น้องแล้วว่าซั่น
อ้าว ข้ามไปแล้วก็ข้ามมาอีกบ่
ข้ามมาอีกแล้ว
<laughs>
ขี่เรือสาวกีบกันเนาะ
อ๋อ ข้ามกีบ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามฝั่งไหนตัวนี้ตอนตอนข้าม
ข้ามมาฝั่งเมืองไทยนี่
บ่อยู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 ่แถวใดอยู่ต
อยู่เวียงจันทร์ อยู่โตกลางเวียงจันทร์
อ๋อ หนองคาย
หนองคาย
ข้ามไปเวียงจันทน์อ๋อโอ
อืม
เออ
เคโอเค
อืมอืม
บ้านกองนาง
เออกองหน้า
อ่ากองนาง
เออตากองนางไปนอนอยู่คืนหนึ่งคืนสองเขาก็เอิ้นเอาก็เลยขับมา
อ่า เออแล้ว เออก็กลับมาขายของคือเก่า
ขายของคือเก่า
แล้วของที่เขายึดล่ะพ่อเขาคืนให้บ่
ของเขายึดบ่
เออ
บ่
เขายึดเลย
มันเอาไปเลย
ว้าย
ลาวมันเป็นจั่งซั้น
จังมาเอาใหม่เนาะ
จั่งว่าไหมบ่ภาษาดอก
อ่ะ
เงินร้อยกว่าบาท
อ่ะโอเค อ่า
ว่าก็
จบจบจบ part นี้ก่อนเดี๋ยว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 คลิปหน้าสิเว้าถึงเริ่มตีมวยเทื่อแรกนะ
อะไร
เอาเอาเว้า
เออ อ่ะ
ลุงชาลี Channel.